ปีกไก่มันก็ มาเฮาเฮ็ดเองบ่ แปลว่ามาเฮาเสียบเอง
นี่ก็เป็นร้านหมูปิ้งนะครับ หน้าวัดโพธารามนะครับ ที่ตลาดถนนคนเดินนะครับ เป็นขายตอนเช้านะครับ
พี่ขายถึงจักโมง
10 โมง
ขายถึง 10 โมง อ๋อ แต่ว่าหมดทุกมื้อบ่
ตัวนี้นะครับก็เป็นหมูนะครับที่พี่แกเตรียมไว้นะครับ แกก็ทำใส่กล่องแบบนี้นะครับ ขายหมดทุกวันนะครับ ทุกไม้ 10 บาทนะครับ ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นหมูปิ้งนะครับ ปีกนะครับ ไม้ละ 10 บาท ไม้ละ 5 บาทก็มีนะครับ นี่ครับ ชื่อร้านเป็นหมูปิ้งสุโขทัยนะครับ ช่วงเช้าๆ นะครับ ตอนนี้ก็ 6 โมงครึ่งนะครับ ช่องธนกรแชนแนลนะครับผม นี่นะครับ กระติกข้าวเหนียวของทางร้านนะครับ โคตรใหญ่ครับผม ตอนนี้ก็ต้องเติมนะครับ ขนาดใหญ่ขนาดนี้ หมดไปรอบหนึ่งแล้วครับ
เอาเล็กหรือใหญ่คะ
นี่ครับ น่ากินมากนะผม ตอนนี้ผมมาเช้าหน่อยนะครับ ก็ประมาณ 6 โมงครึ่งนะครับ แต่ถ้าให้คนเยอะเลยก็ประมาณช่วง 7 โมงเช้านะครับ ช่วงผู้ปกครองกำลังไปส่งนักเรียนนะครับ ช่วงนั้นจะคนเยอะนะครับ มีตับนะครับ ทางนี้ไม้ละ 5 บาทนะครับเนี่ย ที่เป็นเล็กๆ นะครับ ตัวนี้จะเป็นไม้ละ 5 บาทครับผม พี่แกก็จะขายอยู่ตรงนี้ทุกวันนะครับ ร้านแรกนะครับ ถ้าเรามาจากฝั่งตลาดสดอำเภอสังขะนะครับ ก็ฝากมาอุดหนุนร้านพี่แกด้วยนะครับ หมูปิ้งสุโขทัยครับผม สวัสดีครับ